สุภาษิตสำนวนไทย กงเกวียนกำเกวียน กรรมสนองกรรม โสรยา joy3978 กงเกวียนกำเกวียน สำนวนสุภาษิตนี้ ใช้เป็นคำอุปมา หมายความว่า เวรสนองเวร กรรมสนองกรรม เช่น ทำกับเขาอย่างไร ตนหรือลูกหลานของตน ก็อาจจะถูกกระทำในทำนองเดียวกันอย่างนั้น ที่มาของสำนวน กงเกวียนกำเกวียน ในสำนวนไทย อธิบายเอาไว้ว่า เกวียนเป็นพาหนะของคนไทย แต่ก่อนนิยมใช้ กงเกวียนคือวงล้อของเกวียน ส่วนกำเกวียนคือ ซี่ล้อซึ่งอยู่ตรงกลาง มีดุมที่รูสำหรับสอดเพลา เป็นแกนยึดล้อทั้งสองข้าง เมื่อกงเกวียนหมุนไปทางใด กำเกวียนก็จะหมุนตามไปทางนั้นด้วย สำนวนนี้เป็นการเปรียบเทียบว่า การกระทำใดๆที่กระทำลงไป จะหมุนย้อนกลับมาหา หลีกหนีไปไม่พ้น เช่น ทำบาปมาตลอดชีวิต ก็ต้องทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิต หรืออาจหมายถึงลูกหลานของตนเองด้วย บางคนเราเห็นเขาทำผิด ทำบาป แต่กลับใช้ชีวิตสุขสบาย ไม่เห็นได้รับผลกรรมอันใด แต่หากเรามองให้ดี ให้ลึกซึ้ง ผลกรรมนั้นอาจตกไปที่ลูกหลานของเขา ความเป็นพ่อเป็นแม่ ยิ่งเป็นทุกข์ทรมานหลายเท่ามากนะ เวรกรรมตามสนอง ทุกคนรู้ดีอยู่แก่ใจ ก็ยังทำกัน ไม่ช้าก็เร็ว กรรมนั้นจะตามมาสนอง แน่นอน จะช้าหรือเร็ว แค่นั้นเอง ตามสำนวน กงเกวียนกำเกวียน